สวัสดีครับผมช่อง GTRT นะครับวันนี้มารีวิว CBR 650F ปี 18 นะครับ เป็นโฉม LED แล้ว ครับรถคันนี้เครื่องยนต์ ใน spec sheet ก็น่าจะเป็น 649 cc ตัวชุดแต่งไล่จากข้างบนนะครับ จะมีตัว การ์ดแฮนด์นะครับ ไม่รู้ราคานะครับของเพื่อนอันนี้รถเพื่อน ครับผมแล้วก็จะเป็นครอบแผงคอเป็นคาร์บอนครับ สายคลัตช์ระฆังทองได้เปลี่ยน แล้วก็จะเป็นการ์ดเบรกด้วยครับ จะมีตัวการ์ดถังคาร์บอนนะครับของ T Racing ครับจะมีนี่ครับการ์ดแข้งเครื่อง มีกันล้ม ครับเคยได้ใช้จริงแล้วนะครับ ช่วยได้จริง ครับจะเป็นตัวแต่ง กระจกของ CBR ทรง CBR 1000ครับ สวยครับสวย เดี๋ยวจะเปิด ไฟเลี้ยวให้ดู แล้วก็มี เนี่ยไฟหน้า LED มาตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับ แล้วก็เป็นชิลของ ตัวของโมโตซ่าสวยนะครับ เป็นคาร์บอน แล้วก็เป็นตัวชิลลมคอนสโมก สวยๆครับ ไฟเลี้ยวแต่งทรงสามเหลี่ยมครับ นี่ การ์ด แข้ง ครับก็เป็นคาร์บอนเหมือนกัน เบรกเดิมทุกอย่างครับ ปั๊มหน้าเป็นตัวของนิชชินตัว2 pot นะครับจานเป็นการตะวัน ครับผม แล้วก็เบรกบนก็เป็น นิชชินเหมือนกัน ครับ ล้อเป็นขนาด 120/70 ขอบ 17 นะครับ ของ Pirelli อันนี้ไม่ใช่ยางเดิมติดรถครับ เป็นยางที่แต่งมาแล้ว แต่เป็นตัว Pirelli ตัวRosso Sport ครับ ตัว Rosso Sport ครับแล้วก็ใส่สติกเกอร์ให้มันดูสวยงามครับแปะสติกเกอร์รอบยางเวลาขับก็จะดู สวยๆครับ ครับ แล้วก็มาที่ท่อนี่เป็นท่องานไทยครับ เป็นทรง aero ลั่นๆเหมือนกันครับ มี spool หลังของแต่งมี spool หลัง จานเบรก ทานตะวันแล้วก็เบรกหลังนิชชิน1 pot แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ล้อหลังเหมือนกันครับ เหมือนกันล้อหน้าเลย แล้วก็เป็นยางหลังเป็นไดโบลอโซ่3ครับ เป็นขนาด 90/55 ZR 17 ครับ อันนี้ยางแต่งครับ oversize มา1ไซส์ครับ ถ้ายางเดิมจะให้เป็นตัว 180 มีไฟท้ายแต่งครับไฟท้ายแต่งดูรถเลอะนิดนึงครับ ไม่ได้ล้าง เพิ่งขับกันมา ครับ ตัวโซ่นี่ก็เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นโซ่ RK ตัว X-Link แต่ว่าสีเพื่อนบอกว่าอยากได้สีเดิมๆมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกตัว จานสเตอร์ก็เป็นของจอมไทยครับ รถคันนี้เป็นการโหลดหน้ามาประมาณน่าจะนิ้ว 1.5 หรือประมาณนิ้วหนึ่งครับ นี่ไม่แน่ใจเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถมือสองแล้วเจ้าของเดิมไปโหลดมาครับแต่เพื่อนก็ชอบครับเพื่อนบอกว่าขับอันนี้ก็ดูสบายดีครับ เรามาดูหน้าจอกันนะครับของ 650 ครับจะมีตัววัดรอบเครื่อง มีความเร็ว มีเซต ตัว trip A trip B แล้วก็ไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟสูงครับ ฝั่งนี้ เวลาบอกเกณฑ์น้ำมันแล้วก็ตัว กิโลครับ แล้วก็จะมี ไฟเกียร์ว่าง การน้ำมันเครื่องตัว เตือนไฟ engine ครับ แล้วก็มี ABS คันนี้เป็นมี ABS แล้วครับ 650 นะกุญแจเป็น shift นะครับกุญแจ shift มาครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนสูงกันนะครับ ตัวแบบสูงที่ 175 นะครับ คนดีคนเดิมครับ Z800 คันเก่า ที่เคยไปคลิป EP 1ครับ นี่ครับ ยกขึ้นเขย่งไม่เขย่งเลยครับเท้าแทบจะติดพื้นนิดหน่อยครับเขย่งพื้นนิด สองเท้าเต็มครับสองเท้าเต็ม ครับเอาขึ้นขาฝั่งหนึ่ง นี่คือตอนถ้าขับตอนที่ ขับขี่ปกตินะครับ จะประมาณนี้ สูง 175
มากนี่สปอร์ต
ครับ จะไม่ค่อยหมอบเท่าไหร่ อันนี้ CBR 50F ข้อดีนะครับ จะเป็นอัตราสิ้นเปลืองที่ 21 โลลิตรตาม spec sheet หรือตามที่หาในตัว Google ครับ แต่ขับจริงก็ถ้าซัดก็อยู่ประมาณ 18 โลลิตร ประมาณนั้นครับ ถ้าแบบขับกันเร็วๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ถือว่าเป็นรถที่ดีแล้วประหยัดน้ำมัน balance คุมง่าย เป็นรถตัวเริ่มต้นที่สามารถจะเล่นได้ แบบงบกลางๆ ไม่ได้สูงมาก ราคามือสองตอนนี้ก็อยู่ประมาณแสน ต้นๆ ถึงแสนปลายๆครับ ประมาณนี้ครับจะไม่ได้ห่างกันมาก ลองดูแล้วแต่สภาพรถด้วยครับ แต่ว่าถ้าปีเก่ากว่านี้ก็จะถูกลงหน่อยก็อยู่ประมาณแสนต้นๆครับ ตัวข้อเสียของ CBR 50 นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เลย เปลี่ยนยังไงก็รั่วก็ซึม ตรงนี้สายตัวน้ำมันเครื่องครับดูดไปขึ้น แล้วก็มีข้อควรระวังรถคันนี้ จะเป็นเรื่องที่ น่ากลัวนิดนึงครับ จะถึงกับชาร์ปละลายได้เลยก็คือตัวปั่น น้ำมันเครื่องที่ขึ้นไปเลี้ยงตัววาล์วครับ ตัวที่เป็นตัวกรอง เวลาเราขับไปครับ ตัวของ CBR 50 จะเป็นตัวระบบโซ่ราวลิ้น เป็นโซ่ราวลิ้นนะครับ แล้วก็จะมีไม้ติม แล้วก็จะมีตัวดันโซ่อยู่ข้างหลังครับ โซ่จะไปทำการหมุนทำให้ไปคูดกับตัวไม้ไอติม แล้วก็เกิดเป็น ตัว ขี้พลาสติก แล้วก็ลงมาถึงเป็นขี้ยางครับ เป็นตัวขี้ยาง แล้วก็ลงมาถึงตัวอ่างแข้งข้างล่าง แล้วคราวนี้เวลาตัวน้ำมันดูดเข้าไปครับ ก็คือจะดูดจากข้างล่างขึ้นข้างบนตัวฝักบัวของตัว 650F ตัวเนี้ย ถ้าเราตอน service ใหญ่หรือว่าตอน service ต่างๆ แล้วเราไม่ได้เปิดดูเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ แต่แนะนำที่ service ใหญ่นะครับให้เปิดดูครั้งหนึ่งแล้วก็ทำความสะอาดตัวฝักบัว เพราะฝักบัวมันตันมันจะทำให้น้ำมันเครื่องครับ ขึ้นไปเลี้ยงตัววาล์ว ไม่ได้ แล้วจะทำให้ระบบ พวกชาร์ปต่างๆครับ พวกข้อเหวี่ยงตัววาล์วครับ อะไรพวกเนี้ย จะทำให้เกิดความร้อนแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายต่อตัวเครื่องแล้วรถก็จะ วูบดับไปเลย ก็คือขับไม่ได้จะมีไฟเตือน ครับผมจะมีไฟแรงดันน้ำมันเตือนก่อนที่จะเป็นนะครับ แนะนำว่าให้ไป เช็คระยะ แล้วก็เปิดดูข้างล่างทุก service ใหญ่นะครับ 24,000 เพื่อความสบายใจ จะได้ชาร์ปจะได้ไม่ละลายครับ ครับและใครที่อยากรู้ราคาตอนที่ชาร์ปละลายนะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับว่าเป็นมากเป็นน้อยหรือว่าเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยครับ จะเป็นราคาที่ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 ครับ ก็จะมีตัวเปลี่ยนตัวชาร์ปข้อเหวี่ยง ตัว พวกฝาวาล์วพวกอะไรเงี้ยครับ ก็จะราคาประมาณนี้นะครับ ที่เพื่อนเราเพราะว่าคันนี้ก็โดน overhaul เครื่องแล้วก็นั่นแหละครับชาร์ปละลายแล้วครั้งหนึ่งเพราะว่าตอน service ใหญ่ไม่ได้เข้าศูนย์แล้วก็เปิดตัวแข้งดูว่าตัวไม้ติมที่คู่หรือเศษที่มันไปอยู่ตรงข้างล่างเครื่องเนี้ยถูก ตันฝักบัวหรือเปล่าครับ ประมาณนี้
นะครับเราจะมาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายกันก่อนนะครับ ครับไฟเลี้ยวซ้ายก็จะประมาณนี้ครับสวยมากเลย ครับผมจริงๆจะเป็นมีไฟเลี้ยวข้างบนกับไฟเลี้ยวข้างล่างพอดีตัวข้างล่างโดนน้ำแล้วทำให้ ไฟมันขาดอันนี้เป็นไฟเลี้ยวขวาครับผม ครับ ตัวไฟสามเหลี่ยมยังไม่ติดครับเพราะว่า แผงวงจรโดนน้ำมันเลยขาด อันนี้เปิดไฟเป็นไฟผ่าหมากครับ ครับเรามาดูไฟเลี้ยวหลังกันนะครับจะเริ่มเปิดจากฝั่งซ้ายก่อนครับผม ไฟข้างหลัง ครับเปิดฝั่งขวาครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดผ่าหมากครับผม ครับ แล้วก็เปิดผ่าหมากแล้วก็เบรกไปด้วยครับไฟเบรกก็จะติด ครับแล้วก็ตอนนี้เปิดไฟเลี้ยว แล้วก็เบรกไปด้วยครับก็จะประมาณนี้ครับ
เรามาถึงช่วงเวลาสำคัญครับ มาฟังเสียงท่อทรงแอโร่กันนะครับสตาร์ทได้เลย ครับเราจะไม่เบิ้ลรอบตัดนะครับ เอาแค่ พอเริ่มที่ 5,000 รอบครับ ค่อยๆขึ้น 5,000 รอบ ครับ คราวนี้กระแทก ครับเรา ขอการจบรีวิวรถเท่านี้ครับ 650 เป็นรถที่ดี เลือกขับเป็นรถเริ่มต้นได้ครับผม